กินเป็นตาแซ่บเลยวะ อีนางนี่
สองอันเบอร์
เออ เออ เสียงอิหยังดังกระดิ่งกระดิ่งอยู่ แนวใดนกวะ โอ้ พันธุ์อิหยังกันนี่ พันธุ์ตับบ่ พันธุ์ตับ ผักใส่ โอ้ บางทีก็อยู่หวายอยู่หวายเลยเว้ย โอ้ เอา พัน เป็นตาแซ่บเลยวะ เห็ดวะ โอ้ แจ่ว โอ้ กัดบักถั่วใส่อีก โอ้ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ อย่ามันเสียงดัง ไอ้ตัวกวนก็กวนกวนนี่ครับ มาซาเล้งเด้อนี่ มาซาเล้งเด้อนี่เด้อ ขี่ซาเล้งมาครับ ตัวกวนก็กวนกวน กำลังกินข้าวอยู่ เอ้ย แซ่บๆ ฮะ บ่ล้างแล้ว เอาแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะ อุ้ย
อู้ ต้นนี่
ใส่
นี่
บ่ล้างแม่นบ่
นี่
บ่ล้าง
บ่ล้างบ่ บ่ล้าง ใส่กินบ่ล้างนี่แหละ
ปานนั้นมันบ่ล้าง
ดึก ดึกโลด ดึกโลด เอาน้ำอยู่บ่ เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อก่อน เนื้อกับผัก เออ ใส่ซอยจุ๊ครับ
ผักหอมปีก็บ่มีว่ะ
เข้ากันปานหยัง สองคนเพิ่นนี่กินมักกะจะซอยจุ๊ จักหน่อยก็จะกินไก่ดิบเด้อบัดนี้
คันบ่ฆ่าเขาอะไรเขา
<laughs>
ใครลง
ดึก นู่นแหละ หอยจงเขากินนำไม่ได้ อ้าว
ไปเปิดเยอะๆ มันเนาะ
อ้าว แซ่บปานหยังบาดนี้
ตอนเนี้ย
โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง กินซอยจุ๊กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา อ่ะ แค่นี้แหละครับ
ทำบ่ไหวบ่